วันนี้ตัวนี้อัปเกรดเพิ่มเติมมาด้วยชุดกุญแจ Keyless Go นะครับสำหรับตัวกุญแจ LCD ตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูการใช้งานของเขานะครับว่าเราใช้งานตัวกุญแจ LCD Keyless Go เนี่ยมันเป็นยังไงมันดียังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ แน่นอนครับเจ้าตัวชุดกุญแจ LCD Keyless Go นะครับก็ต้องเป็นงาน Go จริงๆนะครับเพียงแค่เราพกกุญแจเนี่ยไว้ที่ตัวนะครับแล้วเราเดินไปในส่วนของตัวที่เป็นรัศมีของกุญแจนะครับรถคันนี้จากที่ล็อกอยู่นะครับมันจะทำการปลดล็อกด้วยตัวเองนะครับสังเกตหูกระจกนะครับแล้วเราก็จะเข้าไปในตัวรถได้โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องกดรีโมทหรือว่าไม่ต้องสัมผัสปุ่มตรงที่เรารู้กันว่าเราต้องสัมผัสร่องประตูนะครับเพื่อรถปลดล็อกอันนี้เราไม่ต้องสัมผัสครับมันจะทำการปลดล็อกด้วยตัวเองนะครับเพียงแค่เราออกมาจากตัวรถนะครับรถเนี่ยนะครับเมื่อจับรัศมีของตัวชุดกุญแจ Keyless Go ไม่ได้นะครับตัวรถเนี่ยแน่นอนครับก็จะมีระบบ safety ทำการปิดล็อกตัวเองนะครับ รถจะทำการล็อกตัวเองให้สังเกตหูกระจกนะครับรถจะทำการล็อกตัวเองเลยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในรัศมีละนะครับก็จะเป็นกุญแจที่ค่อนข้างใช้สะดวกแล้วก็ปลอดภัยนะครับทีนี้ฟังก์ชันที่เพิ่มเติมมาในกุญแจชุดกุญแจ Keyless Go นะครับก็จะมี Push Start สั่งงาน Start จากนอกรถนะครับตัวนี้ก็สะดวกแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับเพียงแค่เราอยู่ในตำแหน่งที่เราสามารถกดกุญแจชุดนี้ได้นะครับ รถนะครับทำการล็อกอยู่นะครับตามที่หูกระจกพับอยู่เดี๋ยวผมลองเดินเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ เพียงแค่เราเนี่ยถือกุญแจนะครับใส่กระเป๋าก็ได้นะครับหรือจะถือไว้ก็ได้เท่ๆครับไปในรัศมีที่ตัวรถจับสัญญาณได้รถจะทำการปลดล็อกนะครับแล้วเราก็เข้าไปสตาร์ทหรือจะขับอะไรไปไหนก็ได้หรือว่าถ้าเกิดว่าเราเสร็จแล้วดับเครื่องรถนะครับเราปิดประตูแล้วเราเดินพ้นออกมาลืมล็อกรถเราเดินพ้นออกมาจากตัวรถในรัศมีที่ตัวกุญแจเนี่ยจับสัญญาณไม่ได้นะครับรถคันนี้นะครับจะทำการปิดล็อกตัวเองนะครับอย่างที่ลูกค้าเห็นนะครับจะล็อกเข้ารถไม่ได้นะครับตัวนี้ถือว่าสะดวกสบายมากแล้วก็อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นะครับก็ระบบสั่งงาน Push Start จากนอกรถนะครับเพียงแค่เรากดปุ่ม เปิดฝากระโปรงค้างครับ รถจะทำการรับสัญญาณนะครับแล้วก็สั่งสตาร์ทจากนอกรถเลยนะครับ ตัวนี้ให้สังเกตนะครับว่ารถสตาร์ทแล้วแล้วก็หูกระจกเปิดแล้วนะครับอันนี้ถือว่าการทำงานเนี่ยสมบูรณ์แบบนะครับทำงานได้นะครับเดี๋ยวผมจะฝาก กุญแจนะครับไว้กับตากล้องนะครับ เดี๋ยวเราลองดูกันนะครับว่าถ้าเกิดเราไม่มีกุญแจเนี่ย เราจะเข้าไปในรถได้ไหมเผื่อเรากดสตาร์ทจากที่อื่นไกลนะครับ เข้าไม่ได้นะครับผมกดสตาร์ทไกลๆเมื่อกี้แต่ไม่ถือกุญแจ Keyless Go มา เข้าใช้งานรถไม่ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง safety นะครับที่ให้ความปลอดภัยในตัวชุดกุญแจนะครับ โอเคครับทีนี้เราสั่งงานได้เนี่ยเราถือกุญแจเข้าไปในรัศมีนะครับเราก็สามารถเข้าตัวรถได้นะครับเพียงแค่เรามีกุญแจ อยู่ที่ตัวนะครับเข้ารถได้ครับ ออกมารถล็อกทีนี้อีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับที่สำคัญสั่งสตาร์ทได้มันก็ต้องสั่งดับเครื่องได้ถูกต้องไหมครับ นี่รถล็อกแล้วนะครับได้ยินเสียงปิ๊ดผมเดินออกมารถล็อกเดี๋ยวผม test ได้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันเสถียรหรือเปล่า นะครับเมื่อกี้ได้ยินเสียงหนึ่งปิ๊ดนะครับรถล็อกนะครับผมเดินออกรัศมีรถล็อกนะครับทีนี้ผมไม่อยากเดินมารถแล้วนะครับผมอยากจะสั่งตัวดับเครื่องนะครับดับกุญแจแน่นอนครับปุ่มเดิมที่เป็นปุ่มเปิดฝาท้ายนะครับกดค้าง รถดับแล้วนะครับรถดับแล้วรถล็อกอยู่ด้วยนะครับก็ หน้าตาของกุญแจก็สวยงามนะครับตามท้องเรื่องนะครับแล้วก็การใช้งานผมมองว่า 1เลย Keyless Go เดินเข้าไปรถเปิดเดินออกมารถล็อก2เลย Push Start สั่ง Start จากนอกรถนะครับกุญแจนี้ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับแล้วก็นะครับก็จะเป็นตัวชาร์จแบบเสียบสายนะครับแล้วก็ แบตเตอรี่เนี่ยใช้งานได้เกือบอาทิตย์นะครับก็แล้วแต่เราใช้งานมันหนักขนาดไหนนะครับแล้วก็สิ่งที่ดีที่สุดที่เข้ามาในชุดกุญแจนี้นะครับก็กุญแจเดิม2ดอกนะครับที่มาจากโรงงานเนี่ยเราไม่ได้ยุ่งกับเขาเลยนะครับแต่ตัวนี้เราทำเพิ่มเติมขึ้นมานะครับเป็นชุดกุญแจเพิ่มเติมนะครับข้อดีของกุญแจศูนย์บริการนะครับก็ยังคงอยู่นะครับแล้วก็ระบบก็ยังคงใช้งานได้อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดเราเบื่อในชุดของตัวกุญแจ push start นี้เราก็ยกตัวเต้าที่เสียบออกได้เลยนะครับก็จะไม่มีผลต่อการใช้งานใดๆทั้งสิ้นนะครับเบื่อก็เอาออกชอบก็ใช้งานนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งการอัปเกรดนะครับที่เอิญเพิ่มเติมเข้ามานะครับเป็นไงครับ Ford Everest คันนี้สุดจริงๆใช่ไหมครับมองจากภายนอกนะครับเหมือนไม่มีอะไรนะครับดุนะครับดุดันแต่จริงภายในนะครับไส้ในเนี่ยเลอค่าครับเลอค่าจริงๆนะครับก็ลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจนะครับในการรีวิวคลิปรถของเอิญนะครับหรือชอบผลิตภัณฑ์นะครับที่เอิญทำการรีวิวทุกอย่างนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนะครับเอิญจะให้เบอร์โทรศัพท์ไว้พร้อมกับ ID Line นะครับผมจะทวนเบอร์โทรศัพท์และ ID Line นะครับเบอร์โทรศัพท์ของเอิญคือ 0993252333 นะครับพร้อมกับ ID Line earl.bz นะครับแอดมาตามนี้เลยนะครับหรือเอิญจะให้เป็นตัว QR code ไว้ด้านบนนะครับ ชอบก็ทักเข้ามานะครับคลิปนี้นะครับถ้าลูกค้ามองแล้วชอบว่ามีสาระนะครับเอิญฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ให้สาระน่ารู้ในการตกแต่งรถนะครับคลิปนี้เซลเอิญขอจบรีวิว Ford Everest 4x4 อัปเกรดแบบสุดๆไว้เพียงเท่านี้นะครับกลับมาพบกับผมเซลเอิญกับช่องพะเอิญขายใหม่คลิปหน้ามีอะไรดีมีอะไรเด็ดมีดีแน่นอนครับถ้าเอิญมาคลิปนี้จบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ